นะครับ
ครับ
สุดท้ายครับ Delight สีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยคือกระบวนการที่ต้องทำให้
อืม
customer success คือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า โอ้ฉันมา ฉันมาซื้อเจ้าเนี้ยแล้วฉันแบบโอ้โห success มากคือ
อือฮึมีความสุขกับการช็อป
มีความสำเร็จมากๆเลย
มีความสุขกับการใช้
ใช่ใช่
อืม ๆ ๆ
เออ
ครับ
นะฮะอันเนี้ยก็เป็น map กับที่ผมมีห้าชอครับก็คือใช้ใช้แล้วชู
อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
ก็พอลูกค้าใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าโห โอ้โหมันใช้ดีมากเลยนะอยากจะใช้อีกหรืออยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะฮะก็ชูชูป้ายนะฮะ
อือฮึ
หรือชูใจก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายแล้วฮะพี่เกียรติเออ
อือฮึ ครับ
เออทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าประทับใจได้ประโยชน์ให้มากที่สุด อันนี้ก็จะทำการทำผ่านเครื่องมืออย่างเช่น support chat อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าลูกค้าเกิดปัญหาก็จะเป็นเรื่องการแชทมาถามหรือเปิด
อือฮึ
ticket ticket ก็คือการการเปิด เปิด คำถามเพื่อให้เราแก้ไขอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ ๆ
อืมฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็ถ้าเกิด เอ่อประทับใจเอาส่วนของประทับใจดีดีใจก่อนก็จะไปช่วยรีวิวให้เรา นะ
ครับ
เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการรีวิวที่มันเยี่ยมยอดมากๆเลยเนี่ยเราอาจจะขอเป็น testimonial ก็คือ
อืม
เอ่อขอขอเชิญลูกค้าเอ่อช่วย
ครับ
เอ่อชื่นชมเราแล้วเราก็ขออนุญาตนำไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆของเราเช่น Facebook Page อะไรก็ตามใช่
สื่อ อื่น ๆ ครับ อือ
ตามสื่อต่างๆก็เป็น testimonial ไปครับอืม
ฮึๆ ครับ อืมๆ
แล้วก็ อ่า tool อีกตัวหนึ่งครับที่ผมคิดว่ามันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการซื้อซ้ำก็คือ Loyal Program อืม Loyalty Program ก็คือเป็น
อือฮึ ครับ
เป็นเอ่อ เอ่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยอยากอยากจงรักภักดีกับแบรนด์เราอยากอยู่กับเราอยากซื้อของเราอีกอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะดีไซน์
อือฮึ อือฮึ
loyalty ตรงเนี้ยยังไง นะ
อืม
อาจจะให้
อืม
คูปองลดราคาสำหรับการซื้อถัดไปหรืออาจจะให้เอ่อเอ่อ
อืม
support อะไรเพิ่มเติมในการสั่งซื้อถัดไปอะไรเงี้ยครับเป็นต้น
ครับ
อืม อ่ะแล้วก็ข้างล่างเนี่ย มันจะมีสีส้มๆ อยู่ว่า growth
Loyalty Program หมายถึงเป็นพวกระบบ Membership ได้ไหม?
ได้ครับเป็น membership สะสมแต้มก็ได้นะครับพี่
อะฮะ อะฮะ ครับ
เอออันนั้นถือว่าเป็น loyalty program เหมือนกัน
อือฮึ
เออ อย่างผมเห็นในโซเชียลอ่ะแวบๆแต่ผมไม่ได้ลงลึกรายละเอียดนะฮะถ้าพี่เกียรติทราบข้อมูลรบกวนด้วยเห็นเขากำลังสะสมแก้วกาแฟอะไรกันอยู่ตามตามวันอ่ะ
ครับ <chuckles> เออ ครับ <chuckles>
เออ
เห็นอยู่
ผม
แต่ผมไม่ได้ตกเป็นทาสการตลาด
เอ้ยมันมันมันมีแบรนด์แบรนด์เดียวด้วยป่ะพี่ผมไม่รู้
อา อาๆในช่วงสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมา
มีแบรนด์เดียวด้วยใช่ไหม
ใช่ ๆๆ
เออเออเออ
ใช่
คนก็แห่กันไปซื้ออ่ะ
ใช่ เออ ผมว่า ว้าว นะ โดยส่วนตัวนะผมว่าเป็น
เอาเหรอ
เป็นการตลาดที่ค่อนข้าง ว้าว ใช่
อ่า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 
เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ย แล้ว แล้ว แล้วมาทำให้เกิดเป็นกระแสเนี่ย ผม โดยส่วนตัวผมว่าเป็น
ครับผม
เป็นอะไรที่ ที่ว้าวมาก เออ
อืม
เออ
คราวเนี้ยมันก็จะเชื่อมกันครับพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ ใช่ แค่ แค่ใส่ลูกเล่นของความเป็นสีสัน มันเหมือนสีสันใน
อืม
ใน ในช่วงเวลานี้แหละ เออ ส มัน มัน <tsk> เหี่ยวเฉามา สอง เกือบ สอง ปีแล้วอะ แล้วใส่ ใส่สีสันเข้าไปอะ มัน บิลด์ อารมณ์คนขึ้นมา เออ
ใช่ครับใช่ครับอืม
ครับ อืม
อันเนี้ยแหละครับเขาก็เอ่อเรียกว่าเป็นการ engage ก็คือเป็นการ offer อะไรบางอย่างให้กับเรา
อือฮึ อือ
นะ
ฮึ ๆ ครับ
<coughs> คือคือทั้งหมดทุกขั้นตอนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนเป็นเป็นไอ้เนี่ยนะตามเป็นเส้นเส้นเส้นอ่ะ
เชิญ อา ครับอืม
เออแต่มันก็แบบ
ๆๆ
เออวนอยู่รอบตัวเรา
ครับๆ
เออพอเป็นการนำเสนอตัวแก้วสีต่างๆปุ๊บอ่าเป็นการ offer นะ
ๆ ครับ อืม
offer เสร็จแล้วพอลูกค้าไปใช้มันก็
อือฮึ
happy อ่ะ เออดีใจ
อือฮึอือฮึ
นะครับ
อือฮึ
เขาก็เอามารีวิวต่ออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
เออ ตอนนี้ผมเห็นเขาขายกันอยู่เซตหนึ่งประมาณพันห้าร้อยครับพี่
ครับ ใช้ได้อยู่ แพงกว่าพระเครื่องแล้ว <chuckles> แพงกว่าพระเครื่องแล้ว
<laughs>
<chuckles>
ต่อไปอาจจะเหมือนไอ้นี่นะกระเพาะปลา
อะฮะ อาๆ
เอ่อขายที่สองแสนสามแสนเลยอะ
แล้วแล้วแล้ว strategy เขาดีนะ strategy เขาดี เอา เอาตั้งแต่แก้ว
อืมอืม
ถ้าก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีเสื้อ อืม ไว้เรามา
อืม
ไว้เรามาวิเคราะห์เคสอันนี้กัน เออ ไว้มีโอกาสนะ
อ๋อ
เออ น่าสนใจนะน่าสนใจวิธีทำการตลาดเออครับ
โอเคโอเคโอเค มันน่าสนใจมากน่าสนใจมากครับ
อืม ครับ
เนี่ยครับก็ทั้งหมดทั้งมวลสามตัวนี้นะครับมันก็เรียกว่ามันทำให้เหมือนอยู่ล้อมรอบกับลูกค้าของเรานะ
อืม
มันก็เกิดการ grow ครับก็คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าลูกค้าใช้แล้ว
อืม
happy ก็ไปบอกต่อ
อือฮึ
นะฮะหรือว่าช่วยรีวิวให้เรากับเราต่อเสมือนหนึ่งเป็นผู้ช่วยการตลาดของธุรกิจของเราไปเลยนะฮะ
อือฮึ ครับๆ
เมื่อเกิ